สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็จะมารีวิวสติกเกอร์กันนะคะ นี่ค่ะเป็นสติกเกอร์สองร้อยแผ่นนะคะ เปิดออกมา ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันหนึ่งมีหลายแบบมาก นี่ค่ะคืออันแรก อันที่สองอันที่สาม เยอะแยะมากมายเลย ใครมีเหมือนกันบ้างเม้นมันบอกหน่อย น่ารักฝุดๆไปเลย อันนี้นะคะเป็นอีกอันหนึ่งแต่ว่าอันนี้พี่ยังไม่ได้รีวิวนะที่ทำพวงกุญแจเดี๋ยวไปดูได้นะคะอีกคลิปหนึ่งพี่ก็จะติดรอบๆบริเวณนี้นะคะ พี่จะเลือกเป็นรูปนี้ละกันค่ะอันนี้เป็นรูปนี้ละกันนะคะทุกคน นี่ค่ะน่ารักมากเลย พี่ก็จะติดไว้ตรงนี้นะคะนี่ติดอย่างนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ มันเหมือนเป็นแถบสตรอเบอรี่อะไรก็ไม่รู้ พี่ก็จะติดไว้ตรงนี้ละกัน ส่วนชื่อนะคะภาษาจีนอุ้ย ไม่รู้ แล้วก็มาดึงกันเลย โอ้ my god โอเคได้แล้วอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะเพราะมันอ่อน ติดตรงนี้ ต่อไปก็เป็นแถบผืนผ้านะคะ แบบนี้เลย พี่ก็จะติดไว้แบบตรงนี้แล้วกัน อันสุดท้ายเป็นดอกไม้ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็ต้องลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เอิมอย่าลืมถ้าใครอยากได้อยู่ที่ลิงก์นะ บ๊ายบาย